ภาพยนตร์เรื่องอะไรอ่ะ อ่ะเนี่ยสมมติมาแค่เนี้ย มีคนดูออกไหมว่าเรื่องเหี้ยอะไร
ไม่รู้เลย
แจ็คหมาดูหนังโป๊
<laughs>
ไม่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  หนึ่งคือ
แจ็คหม่า
หน้าไม่ใช่แจ็คหมาสองคือมึงรู้ได้ไงเขาดูหนังโป๊
<laughs>
อันนี้มินอันนี้ข้าวอันนี้ต้นนะมาเราเล่นเกมเลย
อืม เราจะเล่นอะไรกันก่อนเล่นปกติสักตาไหม
ปกติไงปกติมาปกติมาเลย
มา
เหี้ยคือวาดยังไงวะเนี่ย
<laughs> <laughs>
วาดก่อน นี่งานศิลปะของพวกเรานะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เราต้อง มีไอเดียนะครับ เอาเป็นหัวกินเกลียนหน่อยแล้วกัน ทุเรศมากเฮีย มันจะวาดยังไง อันนี้เป็นขานะครับอันนี้เป็นขานะโอเค นี่เรียกถึงจุดสุดยอด นี่ไว้เยอะ <laughs> กูรู้เลยว่าใครวาด
เนี่ย
ไม่ตอบว่าอะไรวะ เฮียทุเรศอ่ะมึงเอาคำ
อะไรวะเนี่ย
มึงวาดมึงเอาคำดีๆได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
<chuckles> ก็มาส่งคำแบบนี้มาให้กูทำไงอะ
กูรู้เลยไอ้มินเป็นคนวาดภาพนี้เว้ย 100% เลย
<chuckles>
พยายามใช้คำที่ซอฟต์ที่สุดเลย
<laughs>
นี่กูวาด
<laughs>
ดูข้าวเต่าว่าอะไรวะ
ไฟรถดาบ
ไฟรถดากเฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ต่อไปไอ้ข้าวบ้างมันเขียนว่าอะไรกูอยากรู้ว่า
เขียนอะไรวะอ๋อกูก็ว่าอยู่ใครไอ้เหี้ย
หมาป่านั่งดูหนังโป๊
ไอ้เหี้ยแล้วแบบกูก็ไม่รู้
นั่งดูหนังเฉยๆไอ้เหี้ยมึง
<laughs>
นั่งดูหนังเฉยๆทำไมไม่ต้องเป็นหนังเรื่องนี้ด้วย
<laughs> หมาน้ำแข็ง <chuckles>
ไอ้เหี้ยกูมันเขียนว่าหมาป่านั่งดูหนังเฉยๆเว้ย
เอากูก็ไม่รู้หนังอะไรก็ <laughs>
แล้วมันคิดอยู่หนังเดียว
โอ้โห
อะไรว่าลงไป
แต่กูว่ากูเขียนว่า
ดูคอยเอาลิ้นแดกถังเงิน อะไรมั่วซั่วยิบหายเลยเหี้ย
<laughs>
พระองค์ดำทรงคอแดงเหี้ย
กูว่าอะไรก็ไม่รู้กูก็ว่าอย่างเงี้ย <laughs>
พระองค์ดำหน้าเหี้ยวะ เหี้ยพื้นขึ้นคอเหี้ยแล้วพระองค์ดำดูสภาพทุเรศมากเลยเหี้ย
<laughs>
นารุโตะตบซากุระ
คนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย
มีไอ้มิน
ไอ้เหี้ยคนละเรื่องเลยอ่ะ
เอา นารุโตะซากุระ ชกต่อยกับตาแดงไอ้มั่วซั่วชิบหาย
<laughs>
นารุโตะกูไอ้เหี้ย ชกต่อยกับตาแดง ซากุระกูเป็นตาแดงไปแล้วอ่ะ เหี้ย
ศูนย์ <chuckles>
อันนี้ง่ายแล้วแต่กูไม่รู้ว่าไอ้คนตอบมันจะคิดไปไกลเหมือนเดิมหรือเปล่า
<laughs>
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมง่ายมากเลย
ของกูก็ง่ายอยู่แต่กูขอวาดให้มันละเอียดอะเผื่อคนตอบมันจะตอบฉลาดกว่าเดิมหน่อยนึงไอ้เหี้ย น่าจะถูกแล้วนะอ่ะเสร็จแล้ว อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
นั่งชิวอยู่บนหาดทราย
โอ้ย
<laughs> นั่งยิ้มแล้วจากไปอะวะ เหี้ยมันอะไรแปลกอ่ะ
สิ่งที่กำลังทำไอ้เหี้ยมันเขียน ตำไทยใส่บอล
อะไรอ่ะปอดเขียวเหี้ยอะไรมึงกับปอดเขียว
อะไรปอดเขียว
วาดมะละกอเว้ยไอ้เหี้ย ปอดพ่อมึงอะมะละกอไอ้เหี้ย
คนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย
ทำไมต้องตำไทยแล้วใส่ปอดเขียวเหี้ยมึงเห็นเป็นปอดเหรอวะ อะไรอ่ะ เอ้ยไอสัตว์ก็ได้กูก็ร้องเพลงถูกอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยดูมันวาด
ตอบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนักจิ๋วพ่อ ไอ้เหี้ย กูตอนแรกกูใส่แบบนั่งชิวอยู่เรือ
เออกูนึกว่าไอ้เหี้ยต้นตอบถูกว่ามันร้องเพลงอยู่อ่ะ
หาทราย ไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงดูมึงไอ้กูนึกว่าเล่นว่าวแบบว่าวจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยนกไฟ
โอ้โห ไอ้เหี้ยคนละเรื่องเลย
หัวเรากุยอ่ะ นกไฟโก้พ่อ สีเนี่ย นกพ่นไฟบนยักษ์
ง่ายสุดละ
อันนี้ง่ายมากอ่ะ
เสร็จละ โคตรง่ายเลยอ่ะ
กูใบ้เลยใครที่ใบ้ของได้ของกูคือมึงเอาสั้นๆพอ How to sex ก่อนเลย ไอสัตว์เอ้ย
ตอบผิดเหรอ หมู เฮ้ย
ใกล้เคียงป่ะ
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค ถือว่าใกล้เคียงนะ
แต่ว่าคำว่ากระมึงอะกระเพรามีรอเรือโว้ย เนี่ย
โอ้โห
กูวาดยังไงอะกูวาดอย่างเงี้ย กูวาดออกมาอย่างเงี้ย
ไอสัตว์กูเดาไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย
แล้วเดาว่าโนบิตะเนี่ยกูจะหาให้
ดูเดา
แจ็คหมาดูนะวะ ไม่ หนึ่งคือ
ป่า
หน้าไม่ใช่แจ็คหมาสองคือมึงรู้ได้ไงเขาดูหนังโป๊มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยนี่เสก
พี่เสกเฮ้ยต้องกระตอบถูกด้วยวะ
เฮ้ย
เอาตอบถูกเหรอ
เฮ้ย ว่าพี่เสกได้อย่างเงี้ย
โอ้โหเยอะแม่งเอ้ย้
โอ แย่ว่ะ
กูตามเก็บไปว่าอยากจะเอาตัวรอดเลย
โอ้โคตรง่ายเลยโคตรง่ายเลย
ไม่ว่า ตอนแรกจะเขียนว่าเสกโลโซร้องเพลงแต่แบบเอ้ยแม่ง
อันเนี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่บ้านเขาว่า
ก็มารู้
เย้ย ไอ้เหี้ย ไม่ไหวไม่ไหว มันยากอันนี้เหลือเกมเนี่ย
<laughs>
สิ่งของพ่อมึงอะสิ่งของพ่อมึงเนี่ย มันสิ่งของตรงไหนวะไอ้เหี้ย เออ
โอ้โห
พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยทุเรศว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย้
ไอ้เหี้ยเอ ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เออ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลย เฮ้ยถูกว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ ย
<laughs>
มันลอยน้ำมองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงดูมันวาด
<laughs>
ไอ้เหี้ยลอยน้ำอ่ะ ไอ้เหี้ยใครจะไม่รู้วะไอ้เหี้ยลอยน้ำอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ไปดูตู้เย็นโอ้โหไอ้เหี้ย
ดูภาพกัน
ไอ้เหี้ยคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
อะไรวะ ขโมยของกินตู้เย็นเบอร์ บอก
<laughs>
มันสีไม่ใช่ตรงไหนวะ
<laughs>
กูว่าของกูอ่ะมันก็ยากนะเว้ยแต่ว่ามึงก็เกินไปอ่ะมิน คำตอบมึงเหี้ยมากอ่ะ
โอ้ยนี่หนักอันนั้นยิ่งหนักเลยโอ้โหคนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย
อันนี้จริง
ดูอะไรไปกัน
เลยข้าววาดมา <laughs>
นึกว่าดิจิมอนนี่
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก <laughs>
ไอ้มินบอกมึงคิดว่าตัวอะไรตอนแรกอ่ะมึงเห็นของไอ้ข้าว
กู กูนึกว่ามันเป็นอะไรหมีอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย มึงดูตีนคืออย่างคนเลยไอ้เหี้ย แล้วกูว่าไม่ทันไม่โคตรเร็วกูว่าอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยจิ้งจกเลยสัตว์
จิ้งจก
โอ้โห
แมวแมว
คนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย
ดูอะไรไอ้ข้าวว่าโดเรมอน กูว่าแล้วต้องเป็นโดเรมอน ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
กายล่างเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยนี่ก่อนเรื่องอะไรเรื่องอะไร กาฟิล
ครับ
มึงนี่เองกูวาดก่อน แมว
โอ้ ไปคนละทางเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูไม่ว่า กูว่าอยู่
อะไรอะไรจอห์นวิกจอห์นวิกอะไรกูมองจอห์นวิกเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดน่าเกลียดใช่ไหมโอ้ย
กูเลยอยากชอบแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาคุยปากครับ <laughs>
อะไรกูแต่ว่าให้มันเป็นปืนแล้วมึงไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยทุเรศไอ้เหี้ยทุเรศมากแพนิคอันนี้ของกู
<laughs>
ดูมึงวาด
กูว่าไททานิกของเราไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยอะไรอ่ะอ๋อมันกอดกันเฮ้ยนี่ได้อยู่อันนี้กอดกันข้างบนเรือได้อยู่
อะไร
เนี่ยไอ้เหี้ยในฉลามอะไรเนี่ยฉลามใครไอ้เหี้ยมินไอ้สัตว์ฉลามมายังไง
เอากลับ <chuckles> แต่มึงอะเริ่ม
กูใส่ชุดเกราะมาเลย บินมา
โอ้กูว่าแล้วใครว่าอันนี้ไอ้เหี้ย
อะไรอะ อะไรอะ X-Men ไอสัตว์เรื่องเหี้ย
<chuckles>
โอ้มั่วซั่วมั่วซั่ว
<laughs>
ภาพยนตร์เรื่องอะไรอะ
<chuckles>
อ่ะเนี่ยสมมติมาแค่เนี้ย มีคนดูออกไหมว่าเรื่องเหี้ยอะไร
ไม่รู้เลย
อะไรวะดำทรงม้า
หนักเลยไอ้เหี้ย
กูวาด
<laughs>
พวกดำทรงม้าไงไม่มีเลยขี่ม้าที่บ้านเย็นๆไอ้เหี้ย
<chuckles>
บ้านเหยินพ่อมึงดิม้ามันหน้าอย่างนี้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เออ <laughs> โอ้โฮ กูวาดอย่างเหี้ยเลย
อะไรอะอะไรอะ
<chuckles>
อะไรอะ ผู้ชายลำบาก
<chuckles>
ไม่สนใจสูตรเลยใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ซูเนโอะอ๋อซูเนโอะ ว่าซูเนโอะไปไอ้มินวาด อะไรอะ มันก็เหมือนอยู่นะแต่แบบไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยขาหรือแขนหรืออะไรอะ
<laughs> <chuckles>
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงกับวาดเวอร์ทำให้น้องตอบไม่ได้ไอ้สัส
<chuckles>
ไอ้เหี้ยทุเรศว่ะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมีสูตรคะแนนอยู่เนี่ย
<laughs> อันนี้
เป็นต่อยกันต่อยกันหมูเป็นไง
เฮ้ยเขาวาดยังไง
กูวาดนี่ต่อยกัน
อ๋อ โอเค ๆ ๆ
ดูคำตอบ อะไรอะซ้ำมันปะ อะไรไปห้าวจังวะไอ้เหี้ยมึงห้าวอย่างไหนเนี่ย
<laughs>
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยข้าว
ได้อยู่
โดเรมี่ เนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย นี่กูนึกว่าไอรอนแมนร่างแบบคนแค้ไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่กูตอบโดเรมีไอ้เหี้ยมันใกล้เคียงกันแหละ โพไซดอน
โอ้โฮโพไซดอน
ดูมันวาดดูวาดไง เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ย แต่มึงดู
ได้อยู่นะ ยอมแพ้เลย ยอมแพ้อุ้ยหน้ามันสิ้นหวังกันนั้นเลยเหรอวะ เชี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้โหยอมแพ้กันเลยคิดได้ไงเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันจะตอบมันรู้จักกันป่าวะ อะไรอ่ะใครจะไปตอบได้วะกูพูดตรงๆกัน ใครไม่มีใครตอบได้หรอก
อ่ะเต็มที่แล้วผมเต็มที่แล้วอ่ะ
กูว่าเต็มที่แล้วเว้ย
อันเนี้ย <laughs>
ไอ้เหี้ยมันยากเกินอะไอ้เหี้ยใครไม่รู้อะ ไอ้เหี้ยมินนี่เองไอ้สัตว์
<laughs> โอ้โฮ
กูว่ากูจะพูดว่าทำไงน้องข้าวมันตอบถูก ปานดุนลงก็ไป
<laughs> <laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะว่ายังไงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ปลาด้วนลงกองไฟ
<laughs> ก็เหี้ยเลย
โอ
ตั๊กแตนชล้ดา
ยเยอะ
ไหนน้องว่าอย่างไงวะ
<laughs>
ไอ้ตั๊กแตนมึงเหรอเนี่ยไอ้มันก็ไอเดียดีเอาตั๊กแตนมาร้องเพลงไอ้เหี้ย
เออจะก็อยากชนละ
มาแรงร้องเพลง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันขำจริงไอ้เหี้ยมันก็เหี้ยเลย มาแรงร้องเพลงบอกอย่าง ไอ้มินฝนตกใหม่ใช่ไหมดูภาพ
ไอ้เหี้ยนี่ยากไปอันนี้ไม่รู้จริง
แม่ฝนตกหรือเปล่า
แม่มันตก
หนูน้องตอบเอ้ยโอ้เอ็นเคเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยมันตอบถูกว่ะ อันนี้ยิ่งไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
บินเข้ากองไฟ
อ๋อมีห้องกองไฟโอ้ยเย้ย <laughs>
ไอ้เหี้ยดูแมงวันดิเพลงอะไร
<laughs>
เพลงเอามึงยังมีว่าอะไรมิน
กูจะพิมพ์ว่าบินเพลงอะไรบินอะไรเพลงเข้ากองไฟ
มินอะไรอะ ชอดี้ ดูภาพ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 
โอ้โห
ชอดี้ โกคู
โกคู
เดี๋ยวโกคูยังไงเอาอธิบายให้โกคูโกคูมาจากไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนโกคูคืออะไร
ไม่ไม่ไม่ ก็เห็นหัวมันสีส้มอ่ะ
โกคูอะ
โกคู
เย้
ไอ้เหี้ยแมงจี้ไปโกคูเฉย
นนทก
โอ้เชี่ยแล้ววะเนี่ย
อะไร รู้ว่า เฮ้ยกูเข้าใจมินกูเข้าใจมึงเว้ย ขายอยู่
กูนึกว่าผีเสื้อสมุทรไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ
มึงเข้าใจคำว่าสองพยางค์ไหมเพื่อน
มันชอบคืออะไรวะกูไม่รู้จักคืออะไรไม่รู้
มันเป็นยักษ์ล้างเท้า
อ๋อ
ยักษ์ดังๆอ่ะที่กลายเป็นทศกัณฐ์อ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยแต่มันเหมือนผีเสื้อสมุทรจริงๆนะ
ไอ้เหี้ยนนทกกู
อันนี้อะไรคืออะไรอ่ะโอ้โหจบ จบเลย ไอ้เหี้ยแม่งฉีกกฎกูมากเลยสัส
ใครจะตอบถูกวะไอ้ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลยโนบิตะคุย
<laughs>
เอาแล้วก็จบไปสำหรับเกม ชื่ออะไรนะ กาติกโฟนใช่ไหมกาติกโฟนหรือเปล่า
อะไร ใช่ใช่
ก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันก็ กดไลค์กดอะไรไปก็สำหรับใครที่ชื่นชอบไอมินก็ไปติดตามได้ที่ช่องอะไร
หน้าหี .com ติดตามได้ที่ 11house.hm นะครับผมก็เดี๋ยวพี่ต้นนะครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นแปะให้ผมนะครับผม
แปะอยู่แล้วครับ
นี่ก็เป็นช่อง cover เพลงนะครับผมก็ในอนาคตครับผมก็จะอาจจะ cover เพลงเราจะทำตามสัญญาไก่ต้นนะครับผม <laughs>
ทุกวันนี้
ก็อาจจะมีเพลงแบบว่าจากวันนั้นวันที่เธอจากไปให้ต้นเขา cover ในช่องผมนะผม
<laughs> ทำไมกูต้องโคบเพลงนั้นด้วยวะ ไอ้เหี้ยมีเพลงเป็นล้านเพลงมึงให้กูโคบเพลงเหี้ยนั่น
<laughs>
โอเคแล้วน้องข้าวติดตามที่ไหนเนี่ย
ต่อ
แต่ว่าที่ OIS OIS ครับผม OIS
อ๋อโอ
เดี๋ยวจะแปะเดี๋ยวพี่ต้องจะแปะไว้ให้ครับ
เป็นช่องแคสเกมใช่ไหม
ช่องแคสเกมแล้วช่องเล่าเรื่องกาวกาวกาว
แล้วมี ช่อง
เล่าเรื่อง
แนะนำให้ดมกาวมาก่อน
ดมน้ำเหี้ยอะไรแนะนำเหี้ยอะไรเนี่ย
มี ผมมีอีกช่องนึงครับผมก็อาจจะทำในอนาคตก็คือ OnlyFans ต้นกับมินนะครับผม
<laughs> มึงถามกูยัง คลิปนี้จังไรหน่อยแล้วกันก็ขอโทษด้วยก็มันเป็นคนอย่างนี้กันหมดอะ
<laughs>
ขอโทษด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ